แชร์สูตรสมุนไพรจีนที่ช่วยฝ้าฮอร์โมนค่ะ อันนี้เป็นสูตรที่เกดเคยแชร์อยู่ใน YouTube นะคะ หลายคนเขียนมาถามไลน์มาถามค่อนข้างจะเยอะมาก วันนี้จะแชร์อีกครั้งค่ะ ว่ากินอะไรบ้าง ในสมุนไพรจีนมีตัวที่ช่วยบำรุงเลือด ช่วยระบบไหลเวียนเลือดให้ดีขึ้น เหมาะสำหรับคนที่เป็นฝ้าฮอร์โมน เลือดลมไม่ดี ประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ กินได้เลย ไม่มีผลข้างเคียงไม่มีอันตรายค่ะ มีอะไรบ้าง 1พุทราจีน พุทราจีนแห้งๆนะคะ 3-4 ลูก เขาจะลูกโตๆแบบนี้ใส่เข้าไป 3-4 ลูก 2 เกากี้ หรือเรียกภาษาอังกฤษว่าโกจิเบอรี่ 1 หยิบมือค่ะ เม็ดแดงๆเช่นกัน บำรุงสายตาดีเลยตัวนี้ 3 เก๊กฮวยค่ะ ก็อีก1หยิบมือใส่ไปได้เช่นกัน บางคนมีดอกกุหลาบนะคะ ก็ใส่ไปได้ ตัวพวกนี้ก็จะช่วยบำรุงเลือด ให้ร่างกายของเราเนี่ยมีเลือดลมไหลเวียนดี แต่นอกเหนือจากนี้วิธีกินลืมเลย ก็คือเอา3อย่างนี้ใส่เข้าไป แล้วก็เอาน้ำร้อนนะคะ ต้มให้เดือด เดือดเสร็จปุ๊บเราจิบดื่มได้ตลอดวัน บางคนถาม1ชุดกินได้กี่วัน ควรจะแค่วันเดียวก็พอ เพราะมันจืดละมันจางละ เพราะเราเติมน้ำร้อนจิบดื่มทั้งวันเนี่ย ก็สมุนไพรก็เจือจางอยู่ในนั้นแล้ว พรุ่งนี้เช้าทำไมเติมเข้าไปใหม่ ก็คือกินเหมือนน้ำชานี่เอง นอกเหนือจากภายในที่ดีแล้ว ภายนอกก็เช่นกันนะคะ พยายามต้องทำอารมณ์อย่าให้เครียด เรื่องของอารมณ์เนี่ยสำคัญเช่นกัน เพราะฮอร์โมนมันคือเรื่องของอารมณ์ภายในเลือดลมของเรา ถ้าเกิดว่าเราโมโหบ่อย เครียดบ่อย เลือดลมไม่ดี พุ่งพรวดพุ่งพล่านเลยนะทีนี้ทำให้ฝ้ามันก็ขึ้นมาได้ และนอกเหนือจากนี้ก็ต้องดูแลดื่มน้ำให้ได้มากๆหน่อย 2-3 ลิตร นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ และภายนอกทำยังไง บำรุงค่ะ ทาบำรุงที่ปลอดภัยไร้สาร ลดเม็ดสีเมลานินอย่างปลอดภัยด้วยสารสกัดธรรมชาติ รวมไปถึงกันแดดเราต้องไม่ลืมค่ะ เพราะว่าแดดเนี่ยคือสาเหตุเลยที่จะกระตุ้นฝ้าให้มันเพิ่มขึ้นได้ ภายในเราไม่ค่อยดีละ ภายนอกอย่าให้มันมากระตุ้นเพิ่มเลย ก็ทาครีมกันแดด SPF 50 PA บวกบวกขึ้นไป ทา2ข้อนิ้วชี้แบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมทาซ้ำระหว่างวันด้วย สำหรับใครที่มีปัญหาฝ้า สงสัยว่าทำไมเราเนี่ยดูแลฝ้าไม่เคยจาง วันนี้จะแนะนำชุดดูแลฝ้าสูตรเด็ดจากKETHYค่ะ เริ่มจากตัวแรกเลยนะคะ ต้องทาเลยก็คือบำรุงตัวนี้ค่ะ ที่สุดของเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ช่วยเติมน้ำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น อิ่มน้ำขึ้น เปล่งปลั่งขึ้น แล้วก็ช่วยลดริ้วรอยด้วยกระชับผิวด้วย โดยที่ไม่แสบแดงแสบกล้าน ใช้ร่วมกับกันแดดนะคะ บีบีกันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวก ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้มค่ะ แล้วก็สบู่สมุนไพรชุดนี้เซตนี้ราคาพิเศษ